ติดถนนลาดยางแบบนี้หน้ากว้างเกือบ 40 เมตร แค่ไร่ละ 250,000 อยู่ติดถนนเส้นหลักบ้านสายอหนองกกนะคะ มีทั้งไฟฟ้าแล้วก็ประปานะ แปลงนี้เหมาะมากเลยที่จะซื้อไว้เก็งกำไรนะคะ หรือว่าทำบ้านสวนเกษตรนะคะ ที่ดินใกล้เมืองโคราชสเปคแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ มีเนื้อที่ 4 ไร่ค่ะ แล้วก็อยู่ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะคะ มีหน้ากว้าง 38 เมตรนะคะ ไฟฟ้าประปาก็ผ่านหน้าแปลงค่ะ ปัจจุบันนะคะก็ใช้ปลูกอ้อยอยู่นะคะ พื้นที่ตรงนี้นะดินดีน้ำดีมากๆเลยนะคะ อยู่ ต่ำกว่าระดับถนนนะคะ ลาดยางตรงนี้ค่ะ เพียงแค่ 1 เมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 190 เมตรค่ะสำหรับแนวเขตนะคะ ก็จะอยู่ตรงที่ติดกับ แปลงกล้วยตรงนั้นเลยนะคะ แล้วแปลงนี้เป็นแปลงอ้อยนะคะมีหน้ากว้างออกมา 38 เมตรนะคะความลึกนะคะก็ตามแนวนี่เลยนะคะที่ปลูกต้นกล้วยไปนะคะ แล้วก็ไปถึงแนวต้นไม้ทางด้านหลังตรงโน้นนะคะทำเลนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ดินกลางชุมชนเล็กๆนะคะ บรรยากาศชนบท แต่เดินทางสะดวกนะคะ จะซื้อไว้ทำสวนปลูกบ้าน หรือว่าจะทำโกดังเก็บของก็ดีนะคะ ที่สำคัญคือตรงนี้ติดถนนสายหลักเลยนะคะ สายบ้านสายอหนองกกนะคะ เป็นเส้นที่เชื่อมต่อไปได้หลายหมู่บ้านนะคะ เหมาะที่จะซื้อเก็บไว้รอเมืองขยายนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ไม่ยากเลยค่ะขายยกแปลงนะคะ 4 ไร่ในราคาสุดคุ้มนะคะ ไร่ละ 250,000 บาทค่ะ รวมแล้วนะคะ 1 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ราคาแบบนี้ในทำเลไม่ไกลเมือง หาไม่มีอีกแล้วนะคะ